ทุกคนใช้ได้จริงนะคะ คือดีมากยังไม่ได้กดสตาร์ทรถเลยก็คือแบบแค่เอาไฟแบบ มา ประจุเข้ากันอย่างนี้เฉยๆ สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินเสียงไหม ก็ วันนี้คือ เราสั่ง เครื่องจัมแบตรถยนต์นะคะ เพราะว่ารถเรามันสตาร์ทไม่ติดแล้วเราเอาสายพ่วงในรถไม่ได้ เพราะว่าหลังรถมันไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าระบบรถมันเป็นแบบว่าระบบล็อกอัตโนมัตินะคะ เปิดได้แต่หน้ารถอย่างเดียวก็คือ เราทดสอบในการ สั่งอันนี้ เราสั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคน ก็มาลองดูว่ามันจะ ทำให้รถเราสตาร์ทติดไหมนะคะ โอเค ไป เอาลงมาที่จอดรถแล้วนะคะ ก็โอเค เดี๋ยว เราให้ดูนะคะ นี่นะคะ รถเราคันนี้ มาลองดู มันไม่สามารถเปิดรถได้ ถ้าเราไม่แบบว่า ใช้กุญแจล็อก เนี่ยค่ะ มันเปิดไม่ได้อะ เราก็ต้องใช้ เอากุญแจข้างในนี้มาเปิดประตูรถหน้ารถนะคะ โอเค เราทำการเปิดอันนี้ออกมาได้แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือเปิดไม่ได้ อันเนี้ยคือเปิด ก็คืออันเนี้ยคือเปิดไม่ได้นะคะทุกคน เพราะมันเป็นระบบล็อกอัตโนมัติ ก็เดี๋ยวเข้าไปเปิด กระโปรง รถฝั่งนี้ มองไม่เห็นไฟก็ไม่มีนะคะทำการเปิด กระโปรงเรียบร้อย ก็มาดูกัน ว่าจะใช้ได้ไหม อ่ะเปิดแฟลชทำไมก่อน โอเค เปิดออกมาแล้ว โอ้ยเราไม่มีมือน่ะ โอเคก็คือเราก็จะทำ เราไม่รู้ว่าเราจะเปิดยังเนี่ยเราก็เปิดอันนี้ออกมานะคะทุกคน เปิดมือเดียวไม่ถนัดเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด เป็นเปิดออกมามันก็จะเป็นอุปกรณ์ อันนี้คือ power bank นะคะ ใช้จัมรถ เราซื้อมาแค่ตัวจัมแล้วก็สายพ่วง จริงๆสายพ่วงเรามีนะคะ แต่หลังรถอะเราไม่สามารถเปิดได้เพราะมันล็อกอัตโนมัติแล้วไง สายพ่วงเรามันอยู่ข้างล่างตรง ที่ใส่ ที่วางของนะคะ ไม่สามารถเปิดได้ ก็คือเราสั่งอันนี้มาจาก Shopee นะคะ มาดูว่ามันจะใช้ได้ไหม จะรอดหรือเปล่า อันนี้เสียบแล้วนะทุกคน ก็คืออันนี้มันจะมีไฟกระพริบกระพริบใช่ไหมเราก็เปิดตรงนี้ เมื่อกี้รถเราดังเว้ยปึ๊ด แล้วมันก็สามารถแบบ ได้แล้วอะเห็นไหม รถสามารถเปิดได้แล้วอะทุกคน เห็นไหม เปิดได้แล้วอะ เธองงมาก นี่ยังไม่ได้แบบว่าลองสตาร์ทดูเลยนะ ทุกคนใช้ได้จริงนะคะ คือดีมากยังไม่ได้กดสตาร์ทรถเลยก็คือแบบแค่เอาไฟแบบ มา ประจุเข้ากันอย่างนี้ อ๋อให้ดูกล้องหลังดีกว่า ใช้ไฟแบบประจุแบบนี้แล้วก็คือเปิดไฟ รถเรามันเหมือนแบบว่า มีเสียงแบบ เขาเรียกอะไร ไฟฉุกเฉินนะมันดังแล้วคราวนี้มันก็แบบใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะคะนั้นเครื่องเราจะแบบพังมากอะ เครื่องไม่ได้ล้างนะคะ มันก็จะดูเก่าๆนี่ค่ะ ใช้งานได้แบบใช้งานได้จริง ปิดก่อน โอเค ปิดแล้วเราก็จะถอด โอเค
ติดเลย
ใช้ได้เลย
ใช้ได้แล้ว
<laughs> ค่ะ
อ๋อมันมีที่ชาร์จใช่ไหม
ใช่ หนูซื้อมาเนี่ย
เหรอโอเคเลย
ยังไม่ต้องสตาร์ทเลยนะดีมากเลยอะ <laughs> นี่นะคะทุกคนใช้ดีมาก
ไม่ต้องสตาร์ทเลย โอ้ใช้ดีมากเลยใช่ไหม
ใช้ ได้จริงอะ
อ๋อ
คิดว่ามันจะใช้ไม่ได้ แค่แบบใช้ แต่นี่คือมันเป็น power bank
อ๋อ
ก็คือแบบมีอันเนี้ยพกติดตัวไว้ไม่ต้องแบบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ไม่ต้องขอแบบรถคันอื่นเลย
ลองกลับบ้านสถานีพอดีเลย
ค่ะ นี่นะคะ
ถ้าเราไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ ไปต่างจังหวัดคือสะดวกมาก
ใช่สะดวกไม่ต้อง
ก็คือดีมากเราแนะนำเลยนะสำหรับคนที่เดินทางไกลต่างจังหวัดแล้วแบบ แบตไฟอยู่ดีๆก็หมดก็ดับไปเลยบางทีมันแบบจอดไว้นานไม่ได้ใช้งานก็ดับนะคะ ก็ ปิด เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือไม่ต้องง้อช่างเลยอะ ไม่ต้องเสียตังค์ ห้องมาห้องไหนก็จะแบบเอ้าดับ โอ้ยมันดับไม่ได้ต้องเอาใหม่มันต้องสตาร์ทก่อน งงมากแม่ต้องเปิดใหม่อีกแล้วนี่นะคะทุกคนก็คือตอนนี้เราสตาร์ทรถติดแล้ว ไฟก็เหมือนแบบอ่อนๆนะคะต้องรอให้แบบ ให้ไฟมันร้อนให้เครื่องมันร้อนก่อนไฟถึงจะประจุเข้ามาเต็มที่นะคะก็ ปล่อยไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งสัก ปล่อยไปสัก10 นาที ไฟมันยังไม่มาหมดนะคะก็คือต้องปิดก่อน เห็นไหมเปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อนสักพักหนึ่ง แค่นี้ก็เรียบร้อย อย่างที่บอกนะคะ สตาร์ทได้ ใช้งานได้แล้วก็แบบราคาถูกมากอยู่ที่ ไม่ถึงพันนะคะก็ประมาณ 800-900 เดี๋ยวใครที่สนใจอยากได้power bank จัมแบตรถนะคะก็คือเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะก็ใช้งานได้จริงก็คือตกใจมากก็คือคิดว่าแบบมันจะแบบ ใช้งานไม่ได้อะ เราก็เห็นเขาก็ว่ามันใช้งานได้จริงนะคะ เราอะลองดูใน YouTube ทุกอย่างตอนนี้คือเสียงรถมันเสียงดังมากไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าก็เดี๋ยวปิดคลิปกัน ปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Namuu Channel ด้วยค่ะ ก็คือตอนนี้คือแบบโอ๊ยปรี๊ดแตกมาก ก็ ขอปิดช่องไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย นี่ก็รอก่อน รอ 5 นาทีก็ได้ เดี๋ยวจะเอาออกแล้ว บ๊ายบาย เย้ นี่ เตรียมตัวเอากลับขึ้นห้อง เผื่อวันไหนเปิดไม่ได้อีกก็ จัด เราคิดว่าเราไม่อยากจะพกมันเท่าไหร่ รถเรามันเต็มแล้ว นี่ ก็ เราเตรียมตัวมาแล้วก็คือ เราคิดว่าการมี power bank พกพา สำหรับ จัมแบตรถใช่ไหม เราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ารถสตาร์ทไม่ติดรถแบตหมด หรือ รถมีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถใช้งานได้หรือว่าสตาร์ทไม่ติดนะคะ ก็นะคะ ไม่ต้องกังวล ก็คือ เนี่ย อันเนี้ย คือดีมาก ไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องเสียตังค์ เลิศ เอาอยู่ค่ะ บ๊ายบาย